的鼓励，一二一二三，一二三四，一二，优秀优秀优秀，秀秀秀。各位同学们，大家好，老师叫赵老师，老师姓赵，名叫青美，你们可以叫老师赵老师。对ค่ะคุณครูชื่อคุณครูเจ้านะคะ姓เจ้านักเรียนทุกคนสามารถเรียกครูว่าเจ้า老师ใช่ค่ะทำไมนักเรียนบอกทำไมครูคนนี้เสียงดังทำไมเอ่ย เพราะว่าเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมครูไม่อยากให้ทุกคนเปิดคลิปมาแล้วเห็นครูแล้วง่วงนอนไม่ได้นะคะ不可以วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย ใครอ่านออกบ้างเอ่ย ลองสะกดดูซิ第一课บทที่หนึ่งบทที่หนึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง空闲时间空闲时间时间แปลว่าอะไรคะนักเรียน ใครตอบได้ เคยเรียนมาแล้วใช่ไหม时间คือเวลา空闲ก็คือเวลาว่าง เวลาว่างเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างเอ่ยบางคนบอกว่า เวลาว่างหนูเล่นเกม หนูทำงานบ้าน หนูเที่ยวต่างๆ เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงอยากทราบ อยากรู้ว่าเราทุกเวลาว่างเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง ชอบทำอะไรที่สุด เพราะอะไร中文就是说你们最喜欢做的事是什么？为什么？ค่ะ นักเรียนชอบทำที่สุดก็คืออะไร เพราะอะไรเอ่ยบางคนบอกว่าชอบเล่นเกม เพราะว่าอะไร เล่นเกม ผ่อนคลายใช่ไหม มีความสุข玩游戏对玩游戏ก็คือเล่นเกม มีความสุขใช่ไหมเวลาเล่นเกมผ่อนคลายไม่ต้องเครียดใช่ไหมคะ บางคนก็บอกว่าไม่ค่ะเราซื้อหนูเล่นเกมแล้วหนูโถเหินท่งใช่ไหมหนูเครียดมากเลยหนูไม่ชนะหนูเล่นเกมแล้วหนูเครียดอ่ะเขาไปไหนเอ่ยแล้วหนูชอบทำอะไรเขาบอกว่าอ๋อ我喜欢旅游เห็นไหมคะเขาบอกว่าเขาชอบไปเที่ยว ทุกคนเนี่ยมีความคิดและการแสดงออกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะบางคนก็ชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนั้นใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราถึงแม้ใครชอบแบบไหนก็ตามเราก็ไม่ควรไปปิดกั้นหรือว่าไปมองเขาในทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะค่ะ空闲时间นักเรียนไม่ต้องเครียดนะคะ空闲时间ก็คือเวลาว่างเวลาว่างเลยง่ายๆเลยนะคะนักเรียนเวลาว่างเราทำอะไรบ้างอ้าวเหมือนที่เราซื้อบอกไปบางคนบอกว่า玩游戏玩游戏คืออะไรเอ่ยเล่นเกมเล่นเกมใช่ไหมคะบางคนก็บอกว่า上网上网ก็คือเล่นอินเทอร์เน็ตการเล่นอินเทอร์เน็ต上网เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าไปเล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหมคะอย่างตอนนี้เราเรียนออนไลน์เราก็เข้าอินเทอร์เน็ตไปเรียนออนไลน์หรือว่าไปสืบค้นข้อมูลต่างๆได้ทุกเรื่องราวที่เราอยากรู้บนโลกใบนี้ 上网เล่นเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะเราสืบค้นได้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วบางคนบอกว่า旅游旅游คือเที่ยว去哪里旅游ไปเที่ยวที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่าใครไปที่ไหนกันบ้าง ค่ะ做家务บางคนบอกว่า เนี่ยหนูชอบทำงานบ้านนะคะเราซื้อหนูไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบอะไรเลยเห็นไหมมันต้องมีนักเรียนที่แบบโอ้เราซื้อหนูชอบทำงานบ้าน做家务นี่เป็นสิ่งที่หนู รักที่สุดเลยค่ะเราซื้อเห็นไหมมันต้องมีใช่ไหมคะนักเรียนแต่ละคนก็มีความคิดที่หลากหลายว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างคะนักเรียน เราสามารถใช้สิ่งเหล่านี้เวลาที่เราซื้อสอนนะถ้าคนไหนตั้งใจจริงๆนะแล้วจดคำศัพท์ลงไปและฝึกท่องบ่อยๆฝึกอ่านบ่อยๆเราสามารถสื่อสารกับคนจีนรู้เรื่องได้ทันทีและเราเองก็สามารถฝึกทักษะภาษาจีนของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปบางคนอนาคตข้างหน้าไม่แน่บางคนอาจจะไปเป็นล่ามของดาราก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะอย่างเดี๋ยวนี้มี ดารานักร้องที่ต้องการล่ามคนไทยนะเป็นคนไทยที่ได้ภาษาจีนมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยเราอย่าสบประมาทตัวเองนะคะเราต้องค่อยๆฝึกฝนภาษาจีนไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากขนาดนั้นขนาดอังกฤษเรายังฝึกได้เลยใช่ไหมคะนักเรียน เมื่อกี้เราซื้อบอกไปว่า游戏游戏คือเกมใช่ไหม玩游戏ก็คือเล่นเกมใช่ไหมคะนักเรียนใช่ค่ะเราซื้อ玩游戏คือเล่นเกมเอาแล้วเราซื้อเอาคำว่า打游戏มาทำไมคะ打游戏กับ玩游戏ต่างกันยังไงเดี๋ยวเราซื้อจะมาอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆสั้นๆได้ใจความเข้าใจง่ายนะคะนักเรียนก็คือคำว่า玩游戏เนี่ย玩游戏ก็คือเล่นเกมนักเรียนดู ตรงนี้นะคะไม่มีตรงไหนแตกต่างกันเลยคำว่า游戏游戏แปลว่าเล่นเกมหรือว่าเกมนั่นเอง หวานหวานคือการเล่นเล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้อง เล่นแค่ในมือถือหรือว่าการละเล่นแบบไทยการละเล่นอะไรต่างๆที่เรา วาดขึ้นมาเขียนขึ้นมาก็คือหวานโยชี่ก็คือเราสามารถพูดคำนี้ได้หมดเลยแล้วมันต่างกับคำว่าตาโยชี่ยังไงคะตาโยชี่ก็คือเป็นการเล่นที่ผ่านมือถือหรือว่าเป็นการเล่นที่ผ่านเครื่องเกมต่างๆคือการตาโยชี่ถ้าตาตัวเดียวในที่นี้มีความหมายว่าตีไม่ใช่ในที่นี้ตามีความหมายว่าตีเหมือนกันแต่ในที่นี้ถ้ามันมีคำว่าโยชี่อยู่ข้างหลังคือเล่นเกมเพราะว่าคนไทยเราจะไม่บอกว่าตีเกมใช่ไหมคะเราจะไม่พูดแต่คนจีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะพูดตรงตัวไปเลยเดี๋ยวเราซื้อจะบอกว่าเขาพูดตรงตัวยังไงบ้างนะนักเรียน ที่เราซื้อยกมานะคะก็คือคำว่า ROV ROV เห็นไหมตาโยชี่เราเล่นผ่านเครื่องมือต่างๆใช่ไหมเราไม่ได้วาดขึ้นมาหรือว่าเป็นการละเล่นอะไรแต่มันเป็นการเล่นผ่านเครื่องมือที่ต้องใช้อะไรอินเทอร์เน็ตต่างๆใช่ไหมคะตาโยชี่ ROV ภาษาจีนเห็นไหมเขาพูดตรงตัว传说对决ใช่ไหมคะนักเรียนลองอ่านดูนะคะ ส่วนอันที่สอง第二个老师举例来老师ยกตัวอย่างมาก็คือเกมอะไร Free Fire อันนี้ทุกคนอาจจะชอบเล่นมากเลยเพราะอะไร เห็นไหมคะภาษาจีนพูดแบบตรงตัวเลยนะ我要活下去我要活下去ก็คือฉันต้องรอดเห็นไหม我ก็คือฉันทำไมฉันต้องรอดภาษาจีนเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนเดี๋ยวถ้าเรียนไปทุกคนจะรู้สึกอ๋อทำไมมันแปลตรงตัวขนาดนี้เลยเหรอใช่ค่ะภาษาจีนจะแปลส่วนใหญ่ถ้าเขาพูดอะไรเขาจะพูดแบบนั้นเลยจะไม่เหมือนภาษาไทยที่มีการอะไรต่างๆนะนักเรียน上网เล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเล่นอินเทอร์เน็ตไม่จำเป็นต้องเล่นเกมใช่ไหมคะเราสามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆหรือว่าอย่างเช่นตอนนี้เราเป็นเพราะโควิดใช่ไหม我们不可以来见面เราไม่สามารถมาเจอหน้ากันได้我们怎么上课เราเรียนยังไงเอ่ย นี่ไงคะเราเรียนผ่านอะไร ระบบอะไรออนไลน์ออนไลน์上网课ใช่ไหมคะเราเรียนผ่านระบบออนไลน์上网课ก็คือการเรียนผ่านหน้าจออย่างนี้นะไม่ได้เจอกันตัวจริงๆใช่ไหมคะเราซื้อยกตัวอย่างมาว่า弟弟一边上网一边听音乐弟弟คืออะไร คือใครเอ่ย弟弟妹妹哥哥姐姐คืออะไรเอ่ย弟弟น้องชายถูกต้องค่ะน้องชายทำไมเอ่ย ทำอะไรไปด้วยสองอย่างทำไปพร้อมกันก็คือ อะไร一边上网ก็คือเขาเนี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตไปด้วยแล้วก็ทำไมเอ่ย ฟังเพลงไปด้วยเห็นไหมเขาทำสองอย่างพร้อมกันใช่ไหมคะ นักเรียน ลองอ่านตามคุณครูนะคะ旅游旅游คืออะไรเอ่ยเที่ยวเห็นไหมบางคนแบบชอบเที่ยวมากเลย อาจจะไม่ใช่ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ใช่เที่ยวต่างจังหวัดแต่ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างเอ่ย ตอนนี้เป็นเพราะโควิดเนาะเราไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าไม่ใช่โควิดล่ะ เราไปไหนบ้างเราอาจจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนหรือว่าไป ทำอะไรต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการเที่ยวไม่จำเป็นว่าต้องไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอย่างเดียวไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ใช่ไหมคะ第一个คำศัพท์แรกอ่านพร้อมกันนะคะ อ่านตามเราซื้ออ่านตามเราซื้อก่อนนะ行李โอเค行李กระเป๋าสัมภาระนะคะ行李好第二个คำศัพท์ที่สอง出发出发เวลาพูดนะชูเห็นไหมมันคือตัว吃เหมือน吃饭เวลาเราพูดต้องมีลมออกมาด้วยนะ吃ต้องเป็น出发出发出ก็คือการออกใช่ไหม 出发แต่เราจะ出发ก็คือการออกเดินทางนั่นเองออกเดินทางไปไหน出发เต้าตาเต้าตาเต้าตัวนี้แปลว่าถึงใช่ไหมคะตาตัวนี้คือเต้าตา ถึงเป้าหมายแล้วถึงจุดตรงนั้นแล้วว่า เราไปเที่ยวกรุงเทพหรือว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดอะเต้าตา我到达了ฉันถึงแล้วนะคะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ第三个อันที่สาม地点ไหมคะ地点地点คือสถานที่ถูกต้องค่ะสถานที่地点โอเคนักเรียนทุกคนจำไว้นะคะ景点เห็นไหมคะเตียนเหมือนกันเลยแล้วทำไมมันต่างกันตัวข้างหน้านะคะ景点景点ก็คือจุดชมวิวหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวจุดชมวิวหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ คำต่อไป酒店酒店ก็คือโรงแรมถูกต้องค่ะโรงแรม免费免费免费คืออะไรเอ่ยฟรีเห็นไหม免费免费ไม่ฟรีนะนักเรียน免费费เอ่ย好免费ฟรี คำศัพท์ต่างๆตรงนี้นักเรียนลองฝึกท่อง <coughs> ฝึกท่องฝึกจำดูนะคะ โอเคต่อไป นักเรียนลองดูประโยคที่เราซื้อยกมา ไม่มีใครหลับใช่ไหมนักเรียน มาค่ะ第一句ประโยคแรก เดี๋ยวเราซื้ออ่านให้ฟังก่อนนะคะนักเรียนลองฟังดูนะว่า เป็นยังไงโอเค我的行李准备好了我们什么时候出发我的行李准备好了我们什么时候出发อ้าว我แปลว่าใครเอ่ย我คือฉัน行李เราซื้อสอนไปเมื่อกี้คืออะไรนะคะ กระเป๋าสัมภาระใช่ไหมหรือว่าสัมภาระ สัมภาระของฉันเนี่ย准备准备ก็คือฉันเตรียมพร้อมแล้วหรือว่าฉันเตรียมทุกอย่างเนี่ยพร้อมแล้ว我们คือพวกเราหรือว่าเราเนี่ย จะออกเดินทางเมื่อไหร่ชูฟาใช่ไหมคะเราจะออกเดินทางเมื่อไหร่好第二句นักเรียนลองสะกดและลองอ่านพร้อมกันดูนะคะ มา โอเคเดี๋ยวเราซื้ออ่านให้ฟังนะ还有10分钟就到最后一个景点好了之后我们就回酒店再来一遍อีกรอบหนึ่งนะคะ还有10分钟就到最后一个景点好了之后我们就回酒店โอเค还有10分钟还有แปลว่าอะไรเอ่ยเหลืออีกกี่นาที十คือ10ใช่ไหมเหลืออีก10นาที我们ทำไมเอ่ย就到ก็คือจะถึงที่ไหน จุดชมวิวจุดสุดท้ายหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สุดท้ายแล้วเราจะทำอะไร好了之后เมื่อเสร็จแล้วพวกเราจะ กลับไปที่โรงแรมใช่ไหม นักเรียนลองฝึกดูนะคะ ลองฝึกสะกดลองฝึกอ่านดู ค่ะ ต่อไปที่ บางคนบอกว่าเนี่ยเราซื้อหนูนะหนูไม่ชอบไปไหนเลย我很喜欢在家ฉันเนี่ยชอบอยู่บ้านมากเลย因为เพราะว่า我喜欢打扫我喜欢做家务ฉันชอบทำงานบ้านมากเลยเหล่าซือหนูนี่นะชอบทำความสะอาดตรงไหนสกปรกที่หนูจะไปเช็ดเช็ดเช็ดใช่ไหมใช่ไหมคะ เก่งมากนะถ้าใช่นี่เก่งมากเลยนะคะนักเรียน打扫打扫打扫นะคะคือทำความสะอาดใช่ไหม打扫ทำความสะอาด扫地扫地扫เหมือนกันเลยเห็นไหมแปลว่ามันต้องสะอาด扫地ทำความสะอาดถูกวาดพื้นก็คือทำความสะอาดพื้นนั่นแหละภาษาจีนเขาแปลตรงๆแต่ภาษาไทยเราบอกว่ากวาดพื้นใช่ไหม扫地好拖地拖地ก็คืออะไรทัว กวาดเสร็จแล้วก็ต้องทำไมเอ่ยถูถูกต้องค่ะถูพื้นต่อไปฉีหวัน ฉีหวันคือล้างจานโอเคนักเรียนลองดูตรงนี้ดูว่าตรงนี้มันเป็นจุด3จุดใช่ไหมที่มันเป็นภาษาจีนจะเรียกว่า三点水三เห็นไหม一二三มันมี3ไม่ว่านักเรียนภาษาจีนได้หรือไม่ได้ยังไงก็ตามนักเรียนแค่ให้สังเกตแค่นักเรียนสังเกตนะ ว่าตรงนี้มีซานเตียนสวยปุ๊บเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับน้ำแน่นอนอะไรก็ตามไม่รู้อะว่าแปลว่าอะไรแต่ฉันรู้ว่ามันต้องมีน้ำเกี่ยวกับน้ำอะไรสักอย่างอยู่ในนี้ค่ะถูกต้องนักเรียน อย่างคำนี้มันบอกว่าฉีหวานใช่ไหมคะฉีหวานล้างจานล้างจานเราต้องใช้น้ำไหมแน่นอนเราต้องใช้水ก็คือน้ำนะคะฉีหวานก็คือล้างจานเห็นไหมเอ้าตัวนี้มีอีกแล้วเราซื้อเห็นไหมมันมีซานเตียนสวยมันมีสามอันนี้เหมือนน้ำเลยเวลาน้ำมันแบบมันมีอะไรจุกแล้วก็มันก็จะเด้งเหมือนน้ำใช่ไหมเห็นไหมฉี衣服อ๋อ洗衣服อ่ะเราไม่รู้ว่าฉีแปลว่าอะไรแต่เรารู้แล้วว่า衣服คือเสื้อผ้าถูกต้องค่ะ洗衣服ก็คือซักเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เอาแล้วเราซื้อซักเสื้อผ้าแล้วถุงเท้าไม่รวมอยู่ในเสื้อผ้าเลยคะเราซื้อรวมค่ะแต่ว่าถ้าบางคนไม่อยากรวมล่ะฉันอยากซักแค่ถุงเท้าอ่ะเธอโอเค洗袜子เห็นไหม袜子ก็คือถุงเท้า洗เห็นไหมนักเรียนสังเกตนะถ้าไม่มีคำว่าซานเตียนสวยตรงนี้ปุ๊บข้างๆที่เป็นจุด3จุดนี้นะคะแปลว่าน้ำอะไรก็ตามก็ต้องมีความหมายน้ำอยู่ในตรงนั้นแน่นอนค่ะต่อมานะคะประโยคที่4เต่าลาจี เต่าลาจีคือ อะไรเอ่ย ทิ้งขยะนะคะ ลาจีก็คือขยะ เต้ามันคือการเท คือเราไปทิ้งบางคนอาจจะโยนเฉยๆอะทิ้งขยะนี่ไงอะบางคนเขาไม่ใช่เขาแบบเต้าก็คือการเทลงไปในถังหรืออะไรอย่างเงี้ยเต้าลาจีโอเคค่ะนักเรียนลองฝึกอ่านดูนะคะ ฝึกอ่านฝึกท่องบ่อยๆ นักเรียนก็จะจำได้เอง เดี๋ยวเราซื้อมีเกมให้นักเรียนเล่นนะ เดี๋ยวนักเรียนลองทบทวนศัพท์ที่เราซื้อให้ดูนะคะ จดลงไปแล้วลองทบทวนดู เดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนเล่นเกม เกมอะไรคะเราซื้ออ๋อเป็นเกมที่มาจากคำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปค่ะ โอเค มานะนักเรียน บางคนบอกว่าเราซื้อหนูจำได้หมดแล้วเนี่ยหนูพร้อมเล่นเกมหนูพร้อมตอบมากเลยเหินปังเหินปังดีมากเยี่ยมที่สุดเลยค่ะงั้นเราซื้อเริ่ม นักเรียนทุกคน ลองดูซิมันคืออะไรเอ่ย เราซื้อลองอ่านภาษา จีนให้นะพินอินนะ第一个อันที่หนึ่ง出发เห็นไหม出发出发คืออะไรเมื่อกี้เราซื้อบอกไปมันคืออะไรคะ อย่า ตอบคำตอบไว้ในใจนะอย่าเพิ่งพูดออกมานะ ไว้ในใจก่อนเหมือนคิดเลขอะคิดเรารู้เราไว้ในใจใช่ไหม好打扫อ๋อ打扫จำได้เราซื้อบอกไปแล้วนะจำได้打扫คืออะไร好第三个อันที่สาม เต่าลาจีคำนี้เราซื้อ เพิ่งพูดไปเลยฉันจำได้หนูจำได้ว่ามันคืออะไรคะเราซื้อหนูพร้อมยกมือตอบมากเลยค่ะโอเคเก็บไว้ในใจก่อนเดี๋ยวเราซื้อให้เวลาตอบนะนักเรียนทุกคน โอเค บางคนบอกว่าหนูพร้อมตอบแล้วค่ะเราซื้อหนูเนี่ยหนูจะยกมือแล้วเปิดไมค์แล้วตอบเลยค่ะเราซื้อโอเคมาค่ะนักเรียน第一个เห็นไหมชูฟาบางคนรู้แล้วใช่ไหมคืออะไร ออกเดินทางใช่ไหมคะชูฟาออกเดินทาง第二个打扫โอ้เราซื้อหนูรู้แล้วนะเราซื้อมันคืออันนี้ไงอันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ยถูกต้องค่ะทำความสะอาด打扫ใช่ไหมคะ第三个最后โอ้โหอันนี้ไม่ต้องเฉลยใช่ไหมคะเต้าลาจี很棒บางคนตอบถูกหมดเลยบางคนบอกโอ้เราซื้อไปเร็วมากเลยหนูฟังไม่ทันค่ะหนูไม่รู้เรื่องเลยไม่กวนชีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกค่อยๆทบทวนคำศัพท์นะนักเรียนไม่ใช่ว่าเราฟังปุ๊บเราได้ปั๊บก็ไม่ใช่เราซื้อก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมคะว่านักเรียนทุกคนต้องได้ในคาบเลยปูชื่อไม่ใช่นะคะนักเรียนต้องกลับไปทบทวนแล้วฝึกฝนบ่อยๆใช่ไหมคะ好มีอีกชุดหนึ่งค่ะนักเรียนลองดูคราวนี้เป็นแบบกัวจื้อหรือว่าฮั่นจื้อนะคะฮั่นจื้อก็คือตัวจีนฮั่นจื้อ ตัวจีน翻译เป็นไทยสิภาษาไทยสิว่ามันคืออะไร บางคนบอกว่าเราซื้อหนูขอเวลาแป๊บนึงนะคะอันนี้มันยากมากเลยเราซื้อโอเคไม่วันทีไม่มีปัญหาเลยนักเรียนค่ะลองดูนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคบางคนบอกว่าเราซื้อหนูเนี่ยหนูจะยกมือหนูจะเปิดไมค์ตอบแล้วนะคะเราซื้อโอเคบางคนรู้ละบางคนเก็บไว้ในใจอยู่นะ บางคนเรียนด้วยกันเนี่ยบอกกันปรึกษากันเรียบร้อยแล้วเป็นพี่น้องกันโอเค好来第一个啊老师อ่านให้นะ免费免费免费เมื่อกี้เราซื้อบอกไปใช่ไหม第二个上网上网คืออะไรอะ上网ฉันรู้แล้วหนูรู้แล้วโอเค洗衣服โอ้洗衣服มันเป็นคำที่แบบเราซื้อหนูรู้แล้วเมื่อกี้เราซื้อบอกว่าซานเตียนสวยเนี่ยมันแปลว่าน้ำเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับน้ำแน่เลยเราซื้อมันคืออะไรอ้าวบางคนเขารู้แล้วนะเขา พร้อมตอบมากเลยนะคะโอเค ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วมาเราซื้อจะเฉลยดูว่าใครตอบถูกกันบ้างนะคะ免费คือ ฟรีถูกต้องค่ะ免费คือฟรีนะคะ免费的东西เห็นไหมของฟรีอ่ะ免费的东西โอเค好继续ต่อไป上网啊老师ไป洗衣服ก่อน没关系那洗衣服就是ซักเสื้อผ้าใช่ไหมคะ洗衣服ก็คือซักเสื้อผ้าโอเคคำต่อไป上网ก็คือเล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะเล่นอินเทอร์เน็ต ครูเราซื้อหนูตอบถูกทุกคำเลยเราซื้อจะให้หนูเต็ม10ไหมคะเราซื้อเอาไปเลยลูกเอาไปเลยเต็ม10ค่ะในใจเราซื้อเต็ม10นะ <laughs> ประมาณนี้นะ แล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเรียนไปใช่ไหมเราซื้ออยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ย จะจำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปได้มากน้อยแค่ไหน ใช่ นักเรียนลองตอบครูมาสิว่าจำได้คนละกี่คำเอ่ย生词ก็คือคำศัพท์นะที่เราซื้อสอนไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น上网玩游戏洗衣服旅游หรือคำต่างๆที่นักเรียนจำได้หรือว่าเราซื้อหนูจำได้เยอะกว่าอีกที่เราซื้อสอนนี่หนูจำได้หมดเลยแล้วหนูยังมีคำศัพท์เพิ่มเติมอีกนะคะเราซื้อจะฟังไหมโอเคเราซื้อจะฟังถ้าหนู มีคำใหม่ๆที่หนูรู้หรือว่าหนูไม่รู้หนูสามารถสอบถามเราซื้อได้หมดเลยเราซื้อยินดีและพร้อมที่จะตอบคำถามของนักเรียนทุกคนนะคะ好吗ดีไหมคะดีมากใช่ไหมค่ะ นี่ก็เป็นคำถามที่เราซื้อจะถามนักเรียนทุกคนนะเดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันในคาบหรือว่าในห้องเรียนนะเราจะลองถามทบทวนดูซิว่านักเรียนได้กลับไปทบทวนกันจริงหรือเปล่าเวลาเราซื้อถามแล้วตอบได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในห้องเราซื้อจะถามดูนะคะ เราซื้อ ก็มีแบบฝึกหัดหลังเรียนให้นักเรียนทำนักเรียนสแกน QR code ตัวนี้นะคะแล้วก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดที่เราซื้อเตรียมไว้ให้เราซื้อโหแบบฝึกหัดต้องยากมากเลยนะคะเราซื้อไม่ค่ะนักเรียนเราซื้อเอาคำศัพท์เหล่านี้มาจากและประโยคเหล่านี้มาจากในสไลด์หรือว่าในบทเรียนที่เราซื้อสอนนะคะ นักเรียนไม่เข้าใจสามารถถามเราซื้อได้ แต่ว่าตอนทำแบบฝึกหัดเนี่ย ในแบบฝึกหัดห้ามถามเราซื้อนะ ลองทำเองก่อนนะคะ ว่านักเรียนเราซื้ออยากรู้ว่านักเรียน จำได้มากน้อยแค่ไหน โอเคค่ะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะ นักเรียนมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักมาถามเราซื้อได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดี